กราบสวัสดีจ้า เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับเกม Zombie Outbreak นั่นเองนะคะ หรือว่าเชื้อซอมบี้ระบาดนะ วันนี้หล่าก็พกทุนมา 500 นะ มาลองเกมใหม่นะคะ เกมนี้เขาบอกว่าตัวคูณปัง ตัวคูณดีเวอร์เวอร์นะ วันนี้ก็เลยจะเข้ามารีวิวให้ดูนะจ๊ะ แต่ว่าพกทุนมาแค่ 500 บาท ดูดิ ตัวคูณเขา โอ้โห ถ้าพี่วายตกนะคะ เห็นไหม ก็คือจะเป็นตัวคูณทั้งแถวนะ แล้วก็ถ้ามีสัญลักษณ์ตัวเดียวกันนะคะ มันก็อยู่แถวไหนก็จะคูณจำนวนคูณเท่านั้นเด้อ โห เกมน่าเล่นมาก น่าเล่นจริงๆนะ น่าเล่นตรงไหนใช่ไหม เพราะว่าน่าเล่นตรงนี้แหละ ตัวคูณโคตรเยอะนะคะ แล้วก็เกมนี้ น่าจะใช้ scatter ทั้งหมด 3 ตัวนะ อีหลาก็ยังไม่เคยเข้าเนาะ เพิ่งเข้ามาเล่นครั้งแรก ดูพี่วายเขาดิ โอ้โห ถ้าวายตกปุ๊บนะคะ ทั้งแถวก็คือตัวคูณให้เลือกเลย โอ้โห วายนะคะ แถวที่2 แถวที่4นะคะ มีทั้งหมด 5 แถวจัดไปสิลูก ตอนนี้คูณ 10 โอ้ย ดูช็อตนี้ดิ เฮ้ย โอ้โห บวกมาเท่าไหร่ คูณทั้งหมด 25 นะคะ ตอนนี้คูณ 30 ขึ้นไปแล้วจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหลยาวไหม โอ้โห ไม่ไหลยาวนะคะ กะไปว่าจะไหลยาวแบบว่า ไหลยาวแบบจุกๆเลยตอนนี้ super mega win นะคะ 1,962 บาท จัดไปลูก เกมเขาฉ่ำจริงๆนะ ไม่เคยเล่นนะคะ Zombie Outbreak ของค่าย PG นะคะ แนะนำเลย ใครยังไม่เคยลอง ลองเลยนะคะ เพราะว่า <laughs> คือค่ายนี้นี่แบบว่าภาพกราฟิกก็สวย แล้วก็ เกมมาใหม่แบบแทบทุกเดือนทุกอาทิตย์เลยนะ ไม่รู้จะเล่นเกมไหนอะ แต่ว่าอีหลาแนะนำเลย ถ้าแบบว่ามีเกมไหนที่แปลกตาหรือว่า แนะนำว่าเป็นเกมใหม่นะคะ จัดไปเลยจ้า รีบตำเลย เพราะว่าเขาบอกว่าเกมใหม่ยังไงก็แตกนะคะ แล้วก็เขาก็ทำมาดีเว่อร์ๆแบบดีมากๆอะดูดิ โห ดูตัวคูณดิ โอ้โห ลูกเอ้ย อันนี้ทุน 500 นะ แล้วก็ bet เริ่มต้นที่ 10 บาทนะคะ คือใจๆไปเลยอะ ใจบ่ได้ ใจบ่ใหญ่บ่ได้ขี่ช้างงาคือเขาว่าแหละ จัดไปลูกยาวดีละ ยาวไหม โอ้โห ไม่ยาวนะคะ ไม่เป็นไรเนาะ ไหลเรื่อยๆนะคะ แล้วก็หมุน ตอนนี้คือ ไม่ได้หมุนมือด้วยนะ หมุน auto 30 หมุนนะคะ bet แค่ 10 บาทนะ จากทุน 500 นะคะ ตอนนี้ขึ้นมา 2,000 กว่า แล้วพี่วายก็เข้าแบบจุกๆอะ ดูดิ โอ้โห <laughs> คูณ 1 คูณ 2 คูณ 3 ตัวคูณก็สุ่มไปเรื่อยนะคะ แล้วแต่รอบเนาะ คูณ 5 คูณ 7 คูณ 10 อะไรอย่างงี้ก็มี แต่ว่าถ้าแบบว่ายังไหลแบบว่าเข้าเรื่อยๆ ตัวคูณเขาก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ยังไม่เข้า free spin เลยอะ โอ้โห แต่พี่วายมาขนาดนี้ โอ้โห ลูกเอ้ย ดูดิ คูณ 3 คูณ 5 คูณ 10 โอ้โห ดูช็อตนี้ แต่ว่าคูณแค่ 8 แต่คูณแค่ 8 ก็เท่าไหร่เอ่ยเมื่อกี้ บวกมาเท่าไหร่ โอ้โหพี่วายยังมาอีก จุกๆไปเลยลูก จุกๆไปเลย ตอนนี้คูณ 25 แล้วนะคะ แต่พี่วายมาช็อตเมื่อกี้นี้ โอ้โหยังไม่จบยังไหลอยู่ยังไหลอยู่คูณ 35 ขึ้นไปแล้วลูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคูณ 50 โอ้โห ยังไหลอยู่ยังไหลอยู่ โอ้โหบวกทั้งหมด super mega win นะคะ 7,194 ช็อตเมื่อกี้ไงที่แบบว่าเต็มหน้ากระดาน โอ้โห สุดจริงๆนะ จากทุน 500 นะคะ ตอนนี้ขึ้นไป 9,000 กว่าแล้วอีหล่าอยากเบรกอะนะ คือถึงไม่เข้า free spin หรือว่าไม่เข้า scatter ก็ช่างแม่งอะไรอย่างเงี้ย คือพอแล้วอะโอ้โหจากทุนแค่ 500 เอง เอ้ย เข้าไหมเข้าไหม ขออีกตัวหนึ่งลูก ขออีกตัวหนึ่งใช้ scatter ทั้งหมด 3 ตัวนะคะ เกม Zombie Outbreak นะคะ ของค่าย PG นะ อีกตัวหนึ่งลูกมาไหม จังหวะนี้ต้องมาแล้ว มาสิ มา มา เอ้ย เข้า scatter ด้วยนะคะ โอ้โห ตอนนี้บวกมา 9,000 กว่าแล้วนะ หมุนแล้วหมุน free spin คือ 15 ครั้งนะคะ ใช้ scatter แค่ 3 ตัวย้ำนะ หมุนฟรี 15 ครั้งนะคะ Zombie Outbreak ของค่าย PG แนะนำเลยนะคะ แนะนำเลย โอ้โห คือมันฉ่ำตรงที่หมุนฟรีตั้ง 15 ครั้งนี่แหละ สุดๆ ดูซิว่าเข้า free spin จะได้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเมื่อกี้เก็บรอบนอกมาแล้ว 9,000 กว่านะ หมุนฟรีเข้า free spin 15 หมุนนะคะ จะได้เท่าไหร่เอ่ย แนะนำนะคะ Zombie Outbreak ของค่าย PG นะคะ ใครยังไม่เคยลองลองเลย หรือใครยังไม่มีทางเข้าเล่นนะ แนะนำจิ้มลิงก์ข้างล่างนะคะ ใต้คลิป อีหล่าจะปักหมุดไว้ให้นะคะ อยากเข้ากลุ่มก็คลิกลิงก์เข้ากลุ่มนะคะ อยากสมัครสมาชิกก็คลิกลิงก์ที่สมัครสมาชิกนะคะ หรือว่าเข้ากลุ่มมาแล้วก็ขอลิงก์สมัครในกลุ่มได้นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดนะคะ จะได้ไม่พลาดเนาะ ถ้ามีเกมดีๆมาแนะนำอีหล่าก็จะ มารีวิวให้รับชมเรื่อยๆนะคะสำหรับ FC ทั้งหลายเนาะ เฮ้ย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 เข้าฟรีได้ฟรีไหมจุด โอ้ยไม่ จอดนะคะ ไม่หยุดด้วย โอ้โห ถ้าฟรีในฟรี แต่ว่าตอนนี้คือเข้า free spin มาบวกมา 170 กว่าบาทนะคะ เฮ้ยลูก อย่าใจร้าย อย่าใจร้าย ตอนนี้คูณ 24 แล้ว เฮ้ย จัดมาช่ำๆเลยลูก เหลือหมุนฟรีอีกแค่ 4 ครั้ง หมุนฟรีอีก 4 ครั้ง โอ้ย คูณ 32 ขึ้นไปแล้ว แต่ว่ายังไม่มีช็อตแตกเด็ดๆนะ ขอช็อตเด็ดๆสักช็อตหนึ่งลูก แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ จากทุน 500 ตอนนี้ขึ้นบวกมาแบบหมื่นแล้วอะ คือพอแล้วนะคะ จบฟรีรอบนี้ล่ะก็พอแล้วนะ พอแล้วเนาะ รีวิวแค่นี้พอนะคะ คือแนะนำ โอ้โห ดูช็อตนี้ลูกเอ้ย เฮ้ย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  คูณ 38 นะคะ ยังไม่หยุด ยังไม่หยุด ยังไหลอีก คูณ 45 แล้ว โอ้โห จัดไปลูกเอ้ย โอ้ super mega win 5,109 บาท โอ้โห จากทุน 500 นะคะ เน้นเลยทุน 500 ขึ้นมา 15,000 แล้วนะ 15,000 อ่ะ หมุนฟรีรอบสุดท้ายลูก โอ้โห แนะนำนะคะ ใครอย่าลืมเข้ามาอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ด้วยนะ แล้วก็ต้องการทางเข้าเล่นนะคะ แนะนำลิงก์ข้างล่างเลยนะคะ พอแล้วจริงๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็เฮงรวยทุกคนจ้า